สวัสดีตอนเช้าครับ กับไก่แจ้ทอมแทมขอนแก่นวันนี้ นำน้องไก่นำเสนอ เป็นน้องไก่สี ขาวหางดำแล้วก็สีทองนะครับ น้องไก่ชุดนี้มีโอกาสนำเสนอผู้ใหญ่ใจดี ทางอำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ขอบคุณน้านบนะครับ ที่ติดตามและชื่นชอบไก่แจ้ทอมแทมนะครับ แล้วก็ติดตามทุกคลิปเลยนะครับ แล้วก็โทรมาคุยกันทักทายนะครับ มีน้องไก่ให้ชมประมาณนี้นะครับนำเสนอนานบแล้วกันเนาะแล้วก็นำเสนอเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับว่าน้องไก่นั้นนะครับ คืออัญมณีชีมีชีวิตนะครับ มันสวยจริง ๆ นะ เนี่ยครับ ผมก็จะประมาณนี้แหละตอนเช้า ก็จะดูน้องไก่ก่อนไปทำงานครับ เบญจรงค์เบญจรงค์เบญจรงค์คู่นี้ว่างนะ ตัวนี้ว่าง สีดีมาก เคยประกวดมาแล้วนะครับ แต่ตกรอบอาจจะไปไม่ถึงดวงดาว <laughs> อาจจะไม่สวยพออาจจะไม่หล่อขนาดนั้นนะครับ คนไหนสนใจก็ทักมาคุยกันได้ สีทองยังมีนะ ช่วงนี้ผมกำลังชอบสีเทา สีเทาใครชอบสีเทาแล้วก็อยากไปเลี้ยงไก่แจ้ทอมแทมนะครับ เทาทอมแทมนะครับ ก็มีเลี้ยงเล่นนะครับ เยอะอยู่นี่ครับ ตัวนี้เปรียวนิดนึง ออกมานี้ครับ พูดเรื่องสีเทาค่ะเสียไม่ได้ ก็คือต้องมาดูตัวนี้ นี่ครับ นางงาม ตัวนี้เตรียมไว้ประกวดนะครับ เป็นสีเทาเกล็ดปลา เป็นสีที่ผมชอบมากเลยนะครับ ตัวเนี้ย เอามาดูข้างนอกดีกว่า ที่นี่เลย โชว์นิดนึง ตัวนี้เคยประกวดมาแล้วนะครับ เคยได้รางวัลมาแล้ว นี่ body สวยไหม แดดร้อนนิดนึง อ่ะเดินเดินเดิน นี่ครับ สวยไหม ป้อมๆนะครับ แต่ต้องดูแลนิดนึงก่อนประกวด เราก็ต้องอาบน้ำอาบท่าให้ดูสวยกว่านี้นิดนึง ไอ้ยะไก่บ้านจะมาจัดการซะละนี่ไปเลย โอเคนะครับคลิปสั้นๆ แต่เต็มไปด้วยความจริงใจ ใครชอบน้องไก่ทอมแทมก็ทักมาคุยกันได้นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สอง ห้า เก้า สี่ ห้า เก้า สอง ศูนย์ เก้า เก้า สอง ห้า เก้า สี่ ห้า เก้า สอง ทักมาคุยกัน เบอร์นี้เป็นไลน์ด้วย แอดมาคุยกัน พูดเหมือนเดิมที่เพิ่มเติมคือเลี้ยงน้องไก่ด้วยกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีไปทำงานแล้ว